안녕 สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับ โควิดมาอีกรอบ แล้วก็ช่วงนี้ดินติดเรียนแล้วติดงานหลายอย่างเลย มาช้านะครับ ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้จะทำอาหารสองอย่างนะครับ แต่ใช้เห็ดทั้งหมดครับ ใช้เห็ดแล้วก็ทอดไข่ แล้วก็ต้มน้ำซุป คือเห็ดซื้อมา100 บาท ทั้งได้ทำน้ำซุป ได้ทั้งไข่เจียว สุขภาพดี ถูกแต่อร่อย เลยแนะนำทำนะครับ อาหารนี้ง่ายชีไผ่มากครับ แต่ อันนี้คือปลาร้าเกาหลีครับ น่าจะบางคนคิดว่าอ๋อที่เกาหลีก็มีปลาร้าเหรอ มีครับ ที่กิมจิใส่ปลาร้านะ แล้วก็พวกน้ำซุปหลายอย่างใส่ปลาร้าเหมือนกันครับ เหมือนที่ไทยนั่นแหละ ตามมานะครับ
วันนี้จะทำน้ำซุปกับไข่เจียวนะครับจินเตรียมไว้ให้3อย่างแล้วก็ล้างเรียบร้อยใส่ไว้ที่หม้อนะครับใส่ต้นหอมใหญ่ญี่ปุ่นแล้วก็พริกแห้ง แล้วก็ดินจะต้มน้ำซุปแล้วก็แถที่นี่นะครับเพราะว่าเห็ดสุกแป๊บเดียว ที่พวก ที่จะใส่ทุกอย่างน้ำเปล่า500 มิลลิลิตรนะครับโกชูจัง2ช้อนโต๊ะปลาร้าเกาหลี5ช้อนโต๊ะโชยุ5ช้อนโต๊ะน้ำตาล1ช้อนโต๊ะพริกป่น1ช้อนโต๊ะกระเทียม2ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้จะทอดไข่นะ เห็ดมาหั่นมาซีแล้วก็อันนี้เป็นเกลือครับเวลาทำไข่เจียวเกาหลีใส่แค่เกลือนะครับเพราะว่าถ้าใส่อย่างอื่นจะไม่มีกลิ่นหอมเห็ด ทอดก่อนเดี๋ยวค่อยจิ้มน้ำซอสมะเขือเทศหรือจิ้มน้ำซอสอย่างอื่นแนะนำนะครับเดี๋ยวตามมานะครับ ใส่ปลาร้านะครับ อาจจะบางคนสงสัยว่ากูไปปลาร้าเกาหลีจากที่ไหนที่ไทยก็ขายครับแต่ถ้าไม่มีใช้น้ำปลาร้าของประเทศไทยได้นะครับ ใส่โชยุนะครับ ใส่น้ำตาล ใส่กระเทียม เดี๋ยวพริกป่นค่อยใส่นะครับ ใส่โกชูจังนะครับ ถ้าให้ดิบนะครับ ตอนต้มน้ำให้รสชาติขอเข้มๆหน่อยนิดนึงเพราะว่าตอนแถที่ หม้อแห้ง จะจืดๆขึ้นครับเลยให้น้ำเข้มก่อนนะครับ
เข้มข้น
เข้มข้นก่อน ถ้าน้ำเดือดลองชิมก่อนต้องเข้มๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะแถที่หม้อที่แหดใส่ไว้นะครับ
แช่น้ำแล้วนะครับ รอให้เดือดอีกรอบ ระหว่างนั้นใส่พริกป่นนะครับ ถ้าคนที่ชอบกินเผ็ดๆใส่พริกเยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าน้ำเดือดแล้วอีกสักพักปิดได้เลยนะครับเพราะว่าเห็ดแป๊บเดียวเสร็จคืออันนี้คือเสร็จแล้วครับอาหารที่แบบง่ายมากๆครับ เดี๋ยวจะทอดไข่นะครับตามมานะครับ
จะทอดไข่นะครับ ใส่เห็ด พยายามให้หั่นเห็ดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวใส่เกลือ เกลือไม่ต้องใส่เยอะนะครับ คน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  ถ้าข้างบนนะยังเป็นน้ำยังไม่ต้องกลับด้านนะครับรอให้แบบแข็งๆนิดนึงก่อนถ้ามีฝาใช้ฝาได้นะครับ
นี่ไงคะ
มีฝาเล็กไปเนาะเป็นแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ให้ไฟเบาๆ ให้ข้างบนเป็นแบบเป็นก้อนๆแข็งๆก่อน ไม่ต้องแถน้ำมันเยอะนะครับ
เอาเตาหลิวมาทำไมอะคะ
อะไรนะ
เอาเตาหลิวมาทำไมอะคะไม่ใช่เตาหลิวเลย
อันนี้เหรอ ก็กลัวบ้านมึงไม่มี <laughs> เกลือได้เลย น่ากินชิบหาย น่ากินโคตรน่ากินไหมครับ สีสวยมากเลย
น่ากินไหมครับ อาหารสุขภาพ ใช้เห็ดแล้วก็ทำไข่เจียวด้วยน้ำซุปด้วย สุขภาพดีอร่อย ถูกนะครับเดี๋ยวดินชิมก่อนนะครับ จริงๆอันนี้ควรกินกับโซจูแต่ช่วงนี้โควิดเลยอดกินก่อนนะครับ ไม่อร่อยไม่ได้นะเพราะคนเกาหลีทำรู้อยู่แล้วเนาะ อร่อยอร่อยชิบหาย ทำก็ง่ายมากถ้ามีอันนี้ดินกินข้าวแบบ3จานแน่นอนเลย เดี๋ยวชิมไข่ ถ้าเวลากินไข่จืดๆอะ จิ้มน้ำสดก็ได้นะครับแต่ดินจะกินอย่างนี้ แค่ใส่เห็ดไข่เกลือทำไมอร่อยจังวะ อันนี้ก็ทานข้าวได้3จานเลย มีข้าวไหมครับ
มีใจเย็นนะ
เดี๋ยวอัดก่อนค่อยกินนะครับ อาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ง่ายไหมครับ ต่อไปก็อาหารเกาหลีที่สุขภาพดีน่าสนน่าสนมานะครับ ตามมานะครับ ไว้เจอกันนะครับ 안녕 감사합니다.